ลมแรงมากครับ เฮ้ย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  นิลไซส์สวยเว้ย ปลานิลไซส์สวยครับ ฮึ เฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยอยู่อยู่ สวยเลย <laughs> นึกว่าลอดเผาออกไปแล้ว ว้าวปลานิลครับ นิลน้ำกร่อย น้ำกร่อยนี่น้ำกร่อยเนื้อดีมากครับปลานิลน้ำกร่อย อันนี้ลูกมันนะเดี๋ยวปล่อยครับ ไซส์สวยเลยครับ ปลานี้ นี่ ปลานิลน้ำกร่อยครับ โอ้สวยเลย นี่ครับ ไซส์สองตัวสามตัวโลครับ